สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทย อ่านักเรียนยังจำได้ไหมครับ ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปในเรื่องของอะไรเอ่ย อ่าเรียนไปในเรื่องของคำศัพท์ในบทเรียนคนดีศรีโรงเรียนใช่ไหมครับ นักเรียนยังจำคำศัพท์กันได้ไหมครับ อ่าไหนครูบอสขอลองทดสอบดูซิกับกิจกรรม ทายคำปริศนานะครับ ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำศัพท์จากภาพและตัวอักษรที่กำหนดให้อ่าถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปที่ข้อแรกกันเลยครับ มาที่ข้อแรกครับคำอะไรเอ่ยที่หมายความว่า หน่วยของสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุด คำว่าอะไรครับนักเรียน คำว่า เซลล์นั่นเองครับนักเรียนหมายถึงหน่วยของสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดนั่นเอง ข้อต่อไปครับ คำว่าอะไรเอ่ยหมายความว่าอาการที่กระแสจิตไม่แน่นอน คิดออกไหมครับ นั่นก็คือคำว่า วอกแวกนั่นเองวอกแวกหมายความว่าอาการที่กระแสจิตไม่แน่นอน และคำสุดท้ายครับนักเรียนคำว่าอะไรเอ่ย หมายความว่าทำจิตใจให้ตั้งมั่น คำว่าสมาธินั่นเองครับ สมาธิหมายความว่าทำจิตใจให้ตั้งมั่นอ่าเก่งมากๆเลยครับนักเรียน สำหรับวันนี้ครับเรียนครูบอสก็จะพานักเรียนมารู้จักกับเนื้อเรื่องคนดีศรีโรงเรียนกันว่ามีเนื้อเรื่องยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้นักเรียนทุกคนนะครับหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมา แล้วเปิดไปในหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบหกถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ครูบอสก็อยากให้นักเรียนเนี่ยอ่านก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอสรุปเนื้อหากันนะครับ ถ้านักเรียนเนี่ยอ่านจบแล้วเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยครับ
ทุกอย่างในบ้านเงียบสงบ แต่ผมยังไม่หลับ นอนดิ้นไปดิ้นมา ก็จะให้ผมหลับได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อเสียงของคุณครูยังก้องอยู่ในหูของผมจนถึงขนาดนี้ โรงเรียนจะจัดให้มีการประกวดคนดีศรีโรงเรียน ใครจะทำโครงการอะไรก็เสนอมา จะมีการตัดสินก่อนปิดภาคปลาย คุณครูพูดอะไรต่อ ผมหูอื้อฟังไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะเสียงทั้งห้องดังแซดขึ้นมาทันที กลุ่มยีพิมพ์จะไปดูเด็กอนุบาลตอนพักกลางวัน กลุ่มเจ้าท็อปจะไปดูแปลงดอกไม้ โอ้ย กลุ่มโน้นกลุ่มเนี้ย แผนเด็ดๆกันทั้งนั้น แล้วผมจะทำอะไรดี กระทาชายในกล้าวนี้ก็อยากเป็นคนดีสีโรงเรียนเหมือนกันแต่พอหันไปมองซ้ายขวาเจอหน้าเต้และจ้อนผมก็ต้องปิดปากโครงการที่เสนอติดอยู่ที่คอหอยพูดไม่ออก อันที่จริงผมรู้จักทั้งเต้และจ้อนมาตั้งแต่ป หนึ่ง แล้วบางปีอยู่ด้วยกันบางปีแยกย้ายกันไปจนมาปีนี้เราต้องโคจรมาอยู่ร่วมชั้นกันอีกตั้งแต่เปิดภาคเรียนวันแรกแล้วคุณครูเรียกผมไปคุยด้วย
กล้าวจ๊ะ ครูขอฝากเต้กับจ้อนให้นั่งกับกล้าวได้ไหม แล้วช่วยครูดูแลเพื่อนด้วย
โอ้ยเสร็จแน่แย่แล้วผมอยากจะร้องออกมาดังๆเพราะกิตติศัพท์ของสองคนเนี้ยใครๆก็สั่นหน้าเหมือนเพลงเด็กที่นิยมกันอยู่ระยะหนึ่งใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยขณะที่ผมยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนั้นคุณครูก็รินน้ำผึ้งรดหัวใจผมทันที
ครูรู้ว่าเป็นภาระหนักของกล้าว แต่ครูดูแล้วว่ากล้าวทำได้ เพราะกล้าวเป็นเด็กดี มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว แต่ถ้ากล้าวทำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะ ครูจะลองคุยกับคนอื่นดู
มีหรอครับที่ผมจะยอมปล่อยโอกาสนี้ในเมื่อคุณครูท่านเห็นรูปทองของผมแล้วต้องบอกว่างานนี้ทุ่มสุดตัวแต่เอ๊มันจะตลอดรอดฝั่งไหมเนี่ยผมขอเล่าให้ฟังทีละคนก่อนแล้วกันว่าทั้งสองคนนี้ก็มีอะไรพิเศษ เต้ซนมากจนถึงมากที่สุดหยุกหยิกอยู่ไม่นิ่งไม่เคยนั่งติดที่เดี๋ยวมุดใต้โต๊ะคลานไปตามพื้นห้องไม่ค่อยฟังเวลาใครพูดด้วยฟังคุณครูสอนได้เพียงชั่วครู่นับหนึ่งยังไม่ถึงสิบเลยเต้หาเรื่องอื่นมาทำได้แล้ว พับกระดาษเป็นเครื่องบินร่อนไปกลางห้องหยิบยางลบสองก้อนมาทำเป็นรถชนกัน เต้รอคอยไม่เป็นถ้าอยากได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนั้นพูดโพล่งโดยไม่คิดไม่สนใจว่าขณะนั้นทั้งห้องจะทำอะไรจะไปรบกวนใครหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่เต้วางของผิดที่เต้จะจำไม่ได้เลยว่าอยู่ที่ไหนกระติกน้ำหายไปหลายใบแล้วเรื่องเขียนทุกชิ้นแม้มีป้ายชื่อติดเต้ก็ไม่เคยสนใจเก็บขณะที่เพื่อนๆกำลังตั้งใจเรียนเต้จะคอยแหย่เพื่อนที่นั่งข้างๆหรือชวนคุยทำให้เพื่อนขาดสมาธิไปด้วยคุณครูต้องคอยเรียกชื่อแทบทุกนาทีอันที่จริงเต้สมองดีขนาดวอกแวกไม่มีสมาธิอย่างเงี้ยแต่ยังจำสิ่งที่คุณครูสอนได้มากกว่าเพื่อนบางคนเสียอีกเต้เก่งเลขแก้โจทย์ปัญหาได้เก่งแต่เต้ไม่เคยมีการบ้านมาส่งครูเลยไม่ว่าวิชาอะไร เวลาพักทีไรเต้ไม่เคยอยู่นิ่งมีอะไรที่ปีนได้ปีนหมดเล่นอะไรที่แผลงสุดๆเช่นไปจับหนอนบนต้นไม้มาปล่อยบนหัวเพื่อนน่ะ เวลากินอาหารกลางวันเพื่อนๆจะเลือกนั่งให้ห่างๆเต้เพราะกินอะไรก็หกเลอะเทอะช้อนกระเด็นส้อมตกบางทีนะถึงกับหงายท้องตกเก้าอี้ไปเลยก็มี เพื่อนๆเบื่อเต้มากบางคนหลีกเลี่ยงไม่อยากเข้าใกล้ใครจะนึกบ้างว่าเด็กอย่างเต้ร้องไห้เสียใจเป็น เราพยายามแล้วนะกล้าวเราอยากทำตัวให้เรียบร้อยเหมือนเพื่อนๆแต่เราบังคับตัวเองไม่ได้เลยถ้าใครมาจับตัวเรามัดไว้ให้เราอยู่กับที่นั่งละเราต้องตายแน่ๆ ผมสงสารเต้จับใจก็ได้แต่ปลอบโยนไปตามประสา และวันหนึ่งพ่อกับแม่พาเต้ไปหาหมอเพราะทุกคนในบ้านเองก็สุดจะทนกับพฤติกรรมของเต้หมอบอกว่าเต้เป็นโรคสมาธิสั้นซึ่งเกิดจากความผิดปกติของสมองมีผลทำให้เต้มีพฤติกรรมแปลกๆอารมณ์วู่วามไม่มีสมาธิในการเรียนเข้าสังคมกับผู้อื่นไม่ได้หมอต้องสั่งยาให้เต้กินเป็นประจำทุกวันยาจะเข้าไปกระตุ้นเซลล์สมองให้หลั่งสารบางชนิดออกมาให้มากขึ้นเท่าระดับที่เด็กปกติควรจะมีซึ่งช่วยให้เต้สามารถควบคุมตัวเองได้ดีมีสมาธิยาวนานเรียนหนังสือได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตั้งแต่เต้กินยาผมเหนื่อยน้อยลงเพราะว่าผมไม่ต้องวิ่งไล่ตามเต้ไปทุกที่ไม่ต้องลากเต้กลับเข้าห้องหรือคอยเตือนไม่ให้ทำอะไรแปลกๆหรือควบคุมให้ทำงานทำการบ้านแต่ไม่ใช่ว่าผมจะเลิกดูไปเลยนะผมยังต้องช่วยดูแลเต้ในเรื่องการทำงานและกินยาตามเวลาเพียงแต่ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ฟังเรื่องของเต้ไปแล้ว ปวดหัวแทนกล้าวเลยนะคะ และก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของจอนเรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ โดยกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ
ดูสิมัวเล่าเรื่องของเต้ซะเพลินจนเกือบลืมเรื่องของจ้อนไปแล้วจ้อนเป็นโรคแปลกอีกอย่างหนึ่งไม่แสดงออกให้เห็นแบบปวดหัวตัวร้อนไอจามหรือไม่สนแบบเต้ แต่จะเป็นปัญหาเรื่องการเรียนมากกว่า จ้อนเคยไปหาหมอหมอบอกว่าอาการอย่างนี้เรียกว่าภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้มีสาเหตุมาจากการทำงานที่ผิดปกติของสมองอีกเช่นเดียวกัน ใครจะเชื่อบ้างว่าเรียนมาจนถึงขั้นนี้แล้วจอนอ่านหนังสือไม่ออกต้องใช้เวลาในการอ่านนานมากจำสระพยัญชนะสับสนตัวพยัญชนะที่คล้ายกันจอนก็จะแยกไม่ออกว่าตัวไหนเรียกว่าอะไรและเขียนอย่างไรเช่นดอเด็กคอควายถอถุงพอสำเภานอนเนนชอเชอฝอฝาฟอฟันหอพึ่งพอพานอ่านหนังสือข้ามบ้างสลับตำแหน่งหรืออ่านตามที่ตัวเองคิดบ้างมีอยู่ครั้งหนึ่งนะขณะซ้อมละครจอนได้พูดคำพูดบทหนึ่งว่าอย่ามาแหยมแต่จอนพูดออกมาเต็มเสียงว่าอยากกินแหนม เวลาอ่านหนังสือถ้าเป็นประโยคยาวๆผมจะช่วยขีดแบ่งวรรคไว้ให้เพราะจ้อนมองเห็นตัวอักษรหรือคำไม่ชัดเจนบางครั้งกำลังอ่านอยู่จ้อนก็ร้องขึ้นมาว่าตัวหนังสือวิ่งไล่กันบ้างไม่เท่ากันบ้าง จ้อนมีปัญหาเรื่องการเขียนมักสะกดคำผิดเขียนตามเสียงที่ตนได้ยินเช่นเกษตรเขียนเป็นกะเศษไม่สามารถลอกงานบนกระดานได้เว้นช่องไฟไม่ถูกต้องลายมือแบบไก่เขี่ยผมต้องคอยช่วยดูแลให้จ้อนทำงานถูกต้องหรือไม่ก็อ่านคำสั่งให้ฟัง นอกจากเรื่องภาษาแล้วจ้อนยังมีปัญหาทางคณิตศาสตร์เช่นท่องสูตรคูณไม่ได้อ่านตัวเลขกลับกันเช่นสิบสามอ่านเป็นสามสิบเอ็ดบางทีคูณหารด้วยโจทย์เลขง่ายๆจอนยังทำไม่ได้ผมก็ต้องช่วยทบทวนอีกเช่นกัน ทั้งเต้และจ้อนเป็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจากทุกคนที่อยู่รอบข้างถึงแม้ว่าทั้งสองจะเป็นโรคที่ต่างกันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันแต่ทั้งสองก็มีจิตใจเหมือนคนปกติที่อยากมีเพื่อนอยากให้คนยอมรับไม่ชอบให้ใครมาดูถูกถ้าใครไม่สามารถช่วยเหลือทั้งเต้และจ้อนได้เหมือนอย่างที่ผมทำแล้วก็อย่างน้อยก็ช่วยให้กำลังใจก็แล้วกัน แล้ววันตัดสินการประกวดคนดีศรีโรงเรียนก็มาถึงในห้องประชุมโรงเรียนผมมีเต้กับจ้อนนั่งขนาบซ้ายขวาผมฟังพิธีกรประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆจนครบผมปรบมือแสดงความยินดีด้วยจากใจจริงแม้ผมจะเสียดายใจแทบขาดที่ไม่ได้มีส่วนร่วมด้วย แต่ผมก็ไม่โทษเพื่อนรักทั้งสองคนนี้เพราะผมตั้งใจช่วยเหลือเขาอย่างเต็มใจที่สุดแต่แล้วผมก็ต้องหูผึ่งเมื่อพิธีกรประกาศ
รางวัลต่อไปนี้ เป็นรางวัลเกียรติยศ คนดีศรีโรงเรียนที่ได้จากการเสนอชื่อของครูทั้งโรงเรียน ผู้ที่ได้รับรางวัลคือ
ชื่อที่ประกาศนั้นผมหูฝาดไปหรือเปล่าทั้งเต้และจ้อนหัวเราะลั่นด้วยความดีใจแล้วช่วยกันดันหลังผมออกมา ไปเกล้าไปรับรางวัลคุณครูประกาศเรียกชื่อเกล้าแล้วดีใจจังเลย ผมเดินตัวลอยไปบนเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ยผมนี่เหรอเป็นคนดีศรีโรงเรียนถ้าคนเราทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทนแต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจผลที่ตอบแทนกลับมานั้นยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คาดคิดเพื่อนๆเห็นด้วยกับผมหรือไม่
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน จำคำถามที่ครูบอสได้ถามในชั่วโมงที่แล้วได้ไหมเอ่ย อ่าการปฏิบัติตนที่ดีต่อผู้อื่นควรทำอย่างไร บทเรียนนี้ก็ได้ให้ข้อคิดเรานะครับว่า ถ้าคนเราทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทนทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ผลที่ตอบกลับมานั้นจะยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คิดนะครับนักเรียนอ่านักเรียนก็ต้องคิดดีทำดีนะครับ จะได้เป็นคนดีศรีโรงเรียนวัดด่านสำโรงของเรานะ สำหรับภาระงานในวันนี้ครับนักเรียนครูบอสก็อยากให้นักเรียนทุกคนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ตอบคำถามท้ายเรื่องนะ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนครูบอสก็ขอถามทิ้งท้ายก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ว่า ถ้าในโรงเรียนของนักเรียนเนี่ยมีเด็กที่มีความต้องการพิเศษอ่านักเรียนจะมีวิธีการช่วยเหลือและดูแลอย่างไรบ้าง อ่าแล้วในชั่วโมงหน้าเนี่ยครูบอสก็จะพานักเรียนมารู้จักเด็กที่มีความต้องการพิเศษกันนะครับสำหรับวันนี้ครูบอสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครับนักเรียน สวัสดีครับ